ก็ที่ป้าทำเองได้80,000ใช่ปะ
ครับ
ครับ
ปีแล้วฟันล้านฝ่า
10 ไร่ 80,000 นี่ไร่ละแสนมันต่างกันไหมล่ะ
ได้ 80,000 จริงๆได้80,000ทำเอง
ครับ
จริงๆแล้วมีแต่หนอนเฉาะหัวเลยอะแล้วราดำเยอะจริงๆแล้ววันนั้นโน่นต้นนู้นโน่น
ครับ
ครับครับ
ใบร่วงเกลี้ยงเลยเหลือ
ครับ
อ๋อ
แตะกิ่งนู่นน่ะต้นไม้พาดน่ะเห็นไหม
อ่า
โอ้ยตอนนี้มันเขียวเลยอ่ะ
เนี่ยบอกลุงมันเป็นยังไงเนี่ย
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยทำไมมันถึงฟื้นได้ขนาดนั้น
บอกลุงมันเป็นไงเนี่ยทำไมเนี่ยมันจะตายหมดแล้วไหมเนี่ย
ครับ คือต้นโทรมใบเหลืองต้นจะตายอยู่แล้ว
เอ๊ะ มันร่วงหมดเลยใบอะมันร่วงหมดเลยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย
อ้าว เหรอฮะ โอ้แล้วมันฟื้นมาได้ขนาด่นี้ได้ยังไงฮะ
ใช ใช่ลุงก็พ่นยานี้แหละ
โอ้
ก็ใส่ตัวนี้แหละบอกตรงๆเนี่ย
เพราะว่าใช้แมกม่าลาวานี่เองครับ
เนี่ยใบมันร่วงจังเลยใบเป็นแบบนี้เลยเนาะเนี่ยใบเป็นแบบนี้จังเลยเนี่ย
ครับ
เป็นแบบนี้เลยเนี่ยต้องดูแลเขาถึงเขาจะให้ผลผลิตเรา
โอ้แต่ก่อน ครับ
ครับ
ตอบแทนเขาเนาะ
ใช่ต้องตอบแทนเขาอย่างดีเมื่อก่อนที่เราทำเองอะแต่ไม่อย่างนี้เลยบอกตรงๆ
โอ้ ครับ
ครับ
อืม
จะเก๋มาก
เหรอ
แล้วใบจะขาดจะแนะนำให้ดูก็ไม่มีใบที่จะแนะนำให้ดูเนาะ
โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้หาใ
ไม่มีใบเสียเลย
<laughs> ใบไม่เจอเลยอะ
บขี้เหร่ไม่เจอเลย
แม่จ้าจริงๆบอกตรงๆใช่สวยมาก
ตอนนี้ ยอดใหม่มัน ทั้งสวยทั้งเงาทั้ง
เหรอ
และต้นที่แรกที่ทำนะที่ป้าทำนะเล็ก
มันเนาะ ครับ ครับ
แล้วเนี่ยต้นก็อย่างนี้เลย
ครับ
สวยมากจริงๆบอกตรงๆเขาทำสวยมาก
พาไปดูยอดสวยๆให้หน่อยตัวเนี้ย
เอาไงอ่ะเอาไหนอ่ะมันก็สวยทุกวันอ่ะ
มันสวยหมดเนาะ
มันสวยหมดอ่ะ
คืออย่างนี้คือสวยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ใช่เนี่ยอย่างนี้มันจะสวยมากเลยเห็นไหมนี่ไงทีแรกที่ป้าทำเองมันจะขาด
ครับ ขาด
เป็นท่อนมันไม่มีอ่ะ
ตอนนี้หาของเสีย
ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้มันไม่มีของเสีย
ไม่มีเลย
ครับ
ที่ป้าทำจะขาดแบบว่าเป็นขาดสารอาหารน่ะ
อืม
ครับ
ครับ
มันจะขาดท่อนแล้วมันก็จะเป็นแบบไหนอ่ะ มันแบบใบขาดแบบใบจะ
อืม เกียร์มันลงด้วยใช่ไหมแต่ก่อน
แบบเป็น ใช่มันจะเป็นใบแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ใบก็
อ๋อ
แล้วมันจะขาดท่อนใช่มันไม่อย่างนี้อ่ะ
เล็กใช่ไหม แต่ตอนนี้พอเอาปุ๋ยลาวามาฉีดแล้ว
เนี่ยลุงก็ทำเก่งมากเลยบอกรับชมเลย
ใบสวยเลย
โอ้จาก
อ้าว
ใช
80,000ขึ้นเป็นล้านกว่า
่ ใช่ปีแล้วเนี่ยร้านฝาเนี่ยลุงมาทำเนี่ย
โอ
ป้าทำเองได้80,000เอง
้ ครับ
แล้วมีตะหนอน
มีหนอนลง
แล้วมีลูกมันจะลูกจะใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยลุงก็ทำลูกก็ได้ขนาดได้เอ
โอ้ได้เกรด
หมด
A ด้วย
ใช่ ทรงเลยสวยมาก
ครับ
ทรงสวยด้วย
ทรงสวยมากเข้ากล่องได้เนี้ยบเลยอ่ะ
ทรงสวยหนอนไม่มี
บอกตรงๆ ไม่มีเลย
แมลงไม่กวน
ไม่กวนเลย
ไม่กวนเลย
หนอนไม่มีกินไม่มีเป็นไงเลยทีนิดเดียวดีมากเลยใช้แต่ที่แมลงนี่จะไม่มีใช้มานี่ดีมากเลยบอกตรงๆลุงหาใบขาดที่ป่าถามให้เขาดูหน่อยอะ
ทรง
ประทับใจไหมไอ้แมกมากับลาวาเนี่ย
ทับใจค่ะใช้ดีค่ะใช้ดีมากค่ะลุงด้วยใบขาดขาดมาให้เขาดูหน่อยขาด
เหรอ
ลุงก็บอกหาไม่เจอเหมือนกัน
แบบไหน ดูนะโอ๊ยขาดไม่ใช่อย่างนี้ยังสวยค่ะ
ต้องไปหาไอ้ใบขาด
โอ้แต่ก่อนนี้
อย่างนี้ยังสวยยังสวยบอกตรงๆมันจะขาด
เละเลยใช่ไหมแต่ก่อน อืม
แบบคนเป็นโรคอ่ะ
คือแต่ก่อนนี่ขาดทั้งสวนเลย
ใช่แล้วต้นมันจะตีเนี่ยมองนี่มันจะทะลุไปเลย
ไม่เมื่อกี้ต้ นเมื่อกี้ไงต้นที่ถ่ายไปแล้วอ่ะที่
ไม่อย่างนี้
อืม
ให้ดูยอดอ่ะที่ว่าใบเขา
ครับ
บอกตรงๆเลยเนี่ย
ร่วงแล้ว ยอดติดมาใหม่
ภูมิใจนะใครมานี่บอกว่าโอ๊ยใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรจะมีคนถามอย่างนี้เลย
โอ้ครับ อืม
มีคนถามตลอดเลยตอนนี้
ใช่มีคนเข้าตลอด
อ๋อตอนนี้มันหาไม่เจอแล้ว
จากเมื่อก่อนที่ไม่ดีนะ
ใช่เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักอันนี้มีคนรู้จักแล้วนะ
อ๋อ
เออ
<laughs>
มีคนรู้จักแล้วนะป้าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรป้า
อยากแสดงว่าอยากใช้ตาม
มีคนรู้จักแล้วนะใช่ปีนี้ได้เท่าไหร่เอ้ยมีคนรู้จักนะ
ได้รู้จักได้ไงได้ไร่ละแสนอ่ะ
อืม
ปีแล้วลุงเนาะปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักเราเลย
ก่อนหน้านั้นอ่ะ ตอนนี้ใครบอกว่าแมกม่าลาวาแพงนี่เถียงเลยใช่ไหม
เดี๋ยวใครว่าแพงไม่สน
เตียง
เออเพราะ
เอาเอง
เราดูผลประโยชน์ของมันดูความคุ้ม่ค่า
ใช ใช่เนี่ยแล้วมันได้ผลมาแบบนี้แล้วต้นเนี่ยต้นจากหมานต้นเล็กนะเมื่อก่อนต้นมันจะเล็กอย่างนี้เลยนะ
ครับ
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 แล้วไม่สวยแบบนี้นะไม่แตกกิ่งอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ใช่มันจะเป็นแบบนู้นนู่นนู่นนู่น
ครับเมื่อ
พอลุงมาทำปีที่แล้วนะมาปีนี้ปีสองนะลุงก็ทำให้แล้วมองต้นเนี่ย
ครับเปลี่ยนแปลงไปคนละเรื่อง
ต่างกันเยอะเลย
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยได้เล็กๆเนี่ยมองไงทีแรกหงองแหงเนี่ยมองว่ามันต้นนี้ก็ได้เนี่ย
เลยนะ ครับ
แล้วลุงก็มาแต่งกิ่งหักแถบ ลุงก็จะพ่นให้เลยเอาบอก
สวยเลย ครับ
อืม
ตรงๆลุงเก่งจริงๆ